พ่อไม่เชื่อ แล้วแกก็อย่าพูดเรื่องเลวไหลแบบนี้ให้พ่อได้ยินอีกดาริง
พูดไปพ่อก็หาว่าหนูอคติ
พี่ต้องใช้เงินเท่าไหร่ฟ้าบอกพี่มาได้เลย
สัมผัสได้เลยว่าผู้หญิงคนนี้ต้องมาหลอกกินฟรีพ่อหนูแน่นอน
พี่มีแผน
พ่อชวนพี่ฟ้าไปกินข้าวที่คาเฟ่ด้วยกันไหมคะ
จริงเหรอลูก ได้แล้วครับ
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ พี่กรณ์ใจดีที่สุดเลยจ้ะ
ไม่เป็นไรหรอกฟ้าเรื่องเล็กน้อยนะ
งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะจ๊ะ น้องดาลิงมาพอดีเลย เรียนเหนื่อยไหมจ๊ะ
เขามาขอข้าวพ่อกินอีกแล้วเหรอคะ
ดาริง ช่วงนี้พี่ก็ขัดสนคนรู้จักกันน่ะอะไรช่วยได้ก็ช่วยกันไป
หนูดูนะคะ ว่าพ่อคิดยังไงที่พ่อเปย์เขาหนักขนาดนั้นอะ เพราะพ่ออยากได้เขามาเป็นเมียใหม่ใช่ไหมล่ะ
ดาริง พ่อเลี้ยงแกมาคนเดียวตั้งแต่เล็กจนแกข้ามมหาวิทยาลัยแล้วนะ นี่แกจะไม่เข้าใจพ่อบ้างเหรอฮะ พ่อเองก็เหงาเหมือนกันนะ
หนูจะไม่ว่าอะไรเลยค่ะ ถ้าพ่อจะมีใครสักคนเข้ามาดูแลจริงๆ แต่หนูขอไม่เอาผู้หญิงหลอกกินฟรีคนนี้ได้ไหมคะ
เอาหน้านะลิงเรื่องของผู้ใหญ่เขาก็ให้ผู้ใหญ่เขาตัดสินใจเองอย่ามาคิดมากเลย
โหพี่หนูไม่ได้คิดมากเรื่องที่พ่อจะมีเมียใหม่เลยนะแต่หนูอะสัมผัสได้เลยว่าผู้หญิงคนนี้ต้องมาหลอกกินฟรีพ่อหนูแน่นอน เฮ้ยพี่หมิว คนนั้นอะ
เป็นไงบ้าง
เท่าที่ลองคุยดูอะ ตาแก่นั่นอะมีสมบัติเยอะอยู่นะ ถึงจะเปิดร้านตามสั่งบ้านๆแบบนั้นก็เหอะ
ดีเลย ถ้างั้นฟ้าก็หลอกเอาเงินมันมาเยอะๆเลยนะ
ลำบากตรงลูกสาวมันนี่แหละ ห่วงพ่ออย่างกะอะไรดี จะทำแต่ละอย่างต้องระวังไปหมดเลย
อ่ะ งั้นก็หลอกกินฟรีมันไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ ประหยัดค่าข้าวไปตั้งเยอะนะ
เป็นคนสวยมันก็ดีแบบนี้แหละเนาะได้กินฟรีตลอดเลยอะ
อืม เก่งที่สุดเลยแฟนเขาเนี่ย
เฮ้ยดาลิงอย่าเพิ่งวู่วามพี่มีแผน ถ่ายรูปไปบอกพ่อ
โอเคเลยพี่ เฮ้ย
หายไปไหนวะ
พ่อไม่เชื่อ แล้วแกก็อย่าพูดเรื่องเลวไหลแบบนี้ให้พ่อได้ยินอีกดาริง
พ่อไม่เชื่อจริงๆด้วยอ่ะพี่ หนูว่าแล้วเชียว พูดไปพ่อก็หาว่าหนูอคติ
ไม่เป็นไร ในเมื่อพูดความจริงแล้วไม่ฟัง ก็ต้องใช้แผนสอง เดี๋ยวพี่จัดการเอง
ไปไหนวะ โอ้คุณ เป็นไรหรือเปล่าครับ
ป้าว่าพี่กรณ์มีเงินเย็นเก็บไว้ตั้งเยอะแยะ เอามาลงทุนให้มันงอกเงยดีกว่าไหมจ๊ะ
เออ แต่เงินก้อนนั้นเนี่ยพี่จะเก็บเอาไว้เป็นค่าเทอมให้ดาริงนะลูกพี่เพิ่งเข้ามหาวิทยาลัย
ด่าลิงก็ได้เรียนเหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะ แถมยังได้กำไรมาขยายร้านให้ใหญ่โตกว่านี้ด้วยนะจ๊ะ ถ้าฐานะของพี่มั่นคงกว่านี้ ฉันก็อาจจะใจอ่อนยอมแต่งงานกับพี่เร็วๆนี้ก็ได้นะจ๊ะ
จริงเหรอฟ้าเนี่ยแล้วพี่ต้องทำยังไงบ้างพี่ต้องใช้เงินเท่าไหร่อะฟ้าบอกพี่มาได้เลย
ประมาณ เออ <laughs> เดี๋ยวเรื่องนี้เราค่อยคุยกันก็ได้ค่ะ ไว้โอกาสหน้าเนาะ <laughs> เออ น้องดาริงจ๊ะ คือ พี่ซื้อขนมร้านเจ้าดังมาฝากอะจ๊ะ
โห น่ากินมากเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ฟ้า มองไปมองมา พี่ฟ้าก็น่ารักเหมือนกันนะคะเนี่ย มินน่าล่ะ พ่อหนูถึงได้หลงขนาดเนี้ย
ดาลิง <laughs> พูดอะไรอย่างเงี้ยลูกว่าเขิน
<laughs> คือพี่ว่าเดี๋ยวพี่ไปทำธุระต่อดีกว่าค่ะ ไว้จะมาหาใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
อ๋อจ้ะ ดาลิง นี่ลูกยอมรับพี่เขาแล้วจริงๆใช่ไหมลูกพ่อไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเนี่ย
ค่ะพ่อ หนูขอโทษนะคะพ่อ ก่อนหน้านี้หนูคงมองพี่เขาผิดไปอ่ะ หนูรีบตัดสินพี่เขาไปหน่อย
ไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไรเลยดีแล้วล่ะที่ลูกเข้าใจอ่ะ ถึงพ่อจะมีใครนะแต่พ่อก็ดูแลลูกได้เหมือนเดิมลูกไม่ต้องห่วงเลย
พ่อคะ เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ พ่อชวนพี่ฟ้าไปกินข้าวที่คาเฟ่ด้วยกันไหมคะ
จริงเหรอลูกดีสิดีนั่นเดี๋ยวพ่อโทรบอกเขาเลยนะ
อย่าเพิ่งใจร้อนสิคะพี่กัน เราเพิ่งจะรู้จักกันเองอะและอีกอย่างหนึ่งพี่โสดจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืมโสดสิจ้าคนสวย พี่จะมีใครที่ไหนล่ะ วันนี้เนี่ย พี่มีของขวัญมาให้น้องหมิวด้วยนะ
จริงเหรอคะ ดาลิง
พี่หมิว
มากินข้าวที่นี่เหรอ
ค่ะ งั้นไปกินข้าวด้วยกันไหมคะ
ได้สิ
ไปพ่อ ไปสั่งอาหารกัน พี่ฟ้านั่งรอตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะ
นี่มันเรื่องอะไรกันแกกล้านอกใจฉันเหรอ
ใจเย็นๆก่อน เนี่ยกันว่านะไอ้สองตัวนั่นน่ะมันต้องรวมหัวกันหลอกเราแน่ๆเราต้องตามน้ำมันไปก่อนนะ
ก็น่าจะจริง
พวกพี่สองคนเคยมาร้านนี้ไหมคะ
เพิ่งเคยมาร้านนี้ครั้งแรกเลยจ้ะ
อ๋อ หืม พี่หมิวเนี่ยคลั่งรักจังเลยนะคะ เห็นแล้วอิจฉาเลยเนี่ย
อุ๊ย นี่ ของขวัญที่จะให้หมิวเหรอคะ อุ๊ยขอบคุณมากนะคะน่ารักจังเลยอ่ะเดี๋ยวคืนนี้จะจัดให้หนักๆเลยนะ
<laughs> หมิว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  <laughs> อยู่กับผู้ใหญ่อย่าพูดแบบนี้สิครับมันไม่ดีนะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกพี่ วัยรุ่นเขาก็พูดกันอย่างนี้แหละ ใช่ไหมพ่อ
น้ำหอมกลิ่นที่หมิวชอบพอดีเลยอะค่ะ ที่รักน่ารักที่สุดเลยอะ
อีหน้าด้านน้ำผัวของฉันน้ำหอมนี่ก็เป็นน้ำหอมที่ฉันซื้อให้มัน
ไหนพี่การบอกพี่การโสดไงคะ
โสดบ้านมึงไงกูทนไม่ไหวแล้วเว้ย
เอ้ยฟ้าใจเย็นก่อนอายคนอื่นเขา
นี่แกจงใจให้พวกกูสองคนเลิกกันใช่ไหม
ฟ้านี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย
เออ คนอย่างฉันไม่เอาแกมาทำผัวหรอกเว้ยหัวก็ล้านเถิกก็เถิกดำก็ดำหล่อก็ไม่หล่อมีดีอย่างเดียวแค่ทำอาหารเก่ง
เนี่ย คิดว่าแผนโง่ๆของพวกแกเนี่ยจะทำให้เราเลิกรักกันงั้นเหรอไม่สำเร็จหรอกเว้ยเพราะพวกฉันเนี่ยรักกันดี
เหรอคะ มั่นใจจังเลยนะคะคุณพี่ผัวคุณพี่เนี่ยมาขอนอนกับหนูตั้งหลายครั้งแต่หนูไม่เอามันเองละค่ะ ถ้าไม่เชื่อนะคะก็ลองดูนี่ก็ได้ค่ะ มันส่งหนอนมะพร้าวมาให้ดูตั้งหลายรูปแน่ต้องซูมนะคะซูมค่ะ
ไอ้กันแกนอกใจจริงๆด้วย กล้าส่งหนอนมะพร้าวให้มันดูได้ยังไงเนี่ย เล็กก็เล็กมึงไม่อายแต่กูอายไอ้เลว
นี่แก เอารูป มาประจานได้ยังไงฮะฉันอายด้วย ฟ้า รอผมก่อนฟ้า
โอ้ย
หนูบอกพ่อแล้วไง หนูไม่ว่าเลยนะถ้าพ่อจะมีใครใหม่ หนูขอแค่เขาเป็นคนดีก็พอ
พ่อไม่ได้เสียใจเรื่องผู้หญิงคนนั้นหรอกลูก แต่พ่อเสียใจ ที่พ่อไม่เชื่อลูกมากกว่า
ไม่เป็นไรเลยค่ะพ่อ
หมิว แล้วไอ้หนอนมะพร้าวมันเป็นยังไงอะ
ซูมเอาเองเลยค่ะ ซูมแบบคูณ10เลยนะคะถึงจะเห็นอะ นี่
โอ้
ติดข้อเดิมอีกแล้วทำไมไม่จำเลย
โหยพี่หมิวอ่ะทำไมติวโหดขนาดนี้เนี่ยดุกว่าอาจารย์ที่คณะหนูอีก
ก็มันข้อเดิมเลยเนี่ย
<laughs> หมิว ลุงขอบใจหมิวมากเลยนะ ที่ช่วยดูแลลูกสาวลุงที่มหาวิทยาลัยอ่ะทั้งๆที่หนูเองก็ต้องเรียนหนักเนี่ย
ไม่เป็นไรเลยค่ะลุงกรณ์ปีนี้หมิวก็เรียนจบแล้วค่ะแค่นี้สบายมาก
พี่กรณ์ <laughs> พี่กรณ์จ๋า ฉันมีข่าวดีสำหรับพี่มาบอกจ้ะ <laughs> คือฉันเลิกกับไอ้ผู้ชายเจ้าชู้คนนั้นไปแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ฉันโสดแล้วจ้า
เหรอแล้วมาบอกผมทำไมเนี่ย
แหมพี่กรณ์อย่าทำตัวห่างเหินแบบนั้นสิจ๊ะ ฉันสำนึกผิดจริงๆแล้วจ้ะ เรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะจ๊ะ
โอ้โหเริ่มต้นใหม่บ้าหรือไงเนี่ยใครจะเริ่มต้นอะไรใหม่กับคุณ นางกา
กีค่ะ
พูดแบบนี้ได้ไงเนี่ย
คนหน้าด้าน เชิญทางโน้นเลยจ้ะ แล้วไม่ต้องไส่หัวกลับมาอีกนะ
อ๋อเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ ผัวเก่าคุณพี่เนี่ยได้โทรมางอบ้างไหมคะ พอดีว่าเขาทักมาง้อหนูแทนแล้วค่ะ ดูสิคะ
ไอ้พวกคนเลวไอ้พวกคนโกงไอ้พวกหลอกลวงไอ้พวกไร้ยางอาย
ผู้ชายแบบเนี้ยบล็อกซะให้จบ
<laughs> อย่าให้ความหลงบังตาจนมองเห็นคนแปลกหน้าสำคัญกว่าคนในครอบครัว เพราะสุดท้ายความสวยงามที่จอมปลอม จะพ่ายแพ้กับความจริงใจที่พิสูจน์ได้ด้วยกาลเวลา
เอาหน้าดาลิง เรื่องของผู้ใหญ่เขา ดาลิง
โอ้ยเสียงขาดตัดไปเลยพร้อม
คิดว่าแผนโง่ๆของพวกแกเนี่ย จะทำให้เราเลิกรักกันงั้นเหรอ?